สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดหลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับว่าทำไมคนเลิงนกทาถึงรักบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็เป็นหยังนะครับ จังคอยมาอยู่กับบอสบิ๊ก คือมาอยู่กับบอสบิ๊กหลายคนแท้นะครับ คือบ่ไปอยู่กับฝั่งนั้นนะครับ พี่น้องนะครับ ล่าสุดก็มีบางช่วงบางตอนที่บอสบิ๊กไลฟ์สดเพิ่นก็เว้าถึงเรื่องคนที่มาอยู่ด้วยนะครับ พี่น้องนะครับก็มี อ่าแม่คิง พี่เพนพี่บ่าวนอนนาประมาณนี้ครับ ที่เลือกมาอยู่กับเรานะครับ หลายคนหลายท่านก็สอบถามว่าเอ้าเป็นหยังคือมาอยู่กับบอสบิ๊กนะครับ บอสบิ๊กก็ตอบว่าก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิไปฟังบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง
พี่บ่าวพี่เพนพี่เพนเป็นคนบ้านนั้น พี่เพนเนี่ยเป็นพนักงานของอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พนักงานผมโดยตรง พี่เพนกับพี่บ่าวไม่ใช่พนักงานผม ผมไม่เคยจ่ายเงินเดือนพี่บ่าวพี่เพน แต่ทำไมถึงมาอยู่กับผม ก็นั่นสิ ก็นั่นน่ะสิ แม่คิงก็ไม่เคยรู้จักผมมาก่อน แม่คิงเขารู้จักผม แม่คิงเป็นคนอำเภอเลิงนกทา พี่หนุ่มคนอำเภอเลิงนกทา พี่บ่าวเป็นลูกเขยเลิงนกทา พี่เพนเป็นคนเลิงนกทา พี่เพนเป็นคนบ้านหินเหล็กไฟตั้งแต่กำเนิด พี่ติ๊กเป็นคนหินเหล็กไฟตั้งแต่กำเนิด บุคคลเหล่านี้ เต็มกระยือมือนี่ ก็นั่นน่ะสิผมก็ตอบแล้วทำไมผมไม่รู้ทำไมเข้ามา แต่ก็นั่นน่ะสิ ธรรมศาสตร์
นั่นแหละครับเราก็บอกแบบสี่แหละพี่น้องนะครับ หมายถึงอย่างที่เอาง่ายคือว่ามีแต่คนฮักนะครับ มีแต่คนอยากมาอยู่นำนะครับ มาอยู่กับบอสบิ๊กนะครับ ถึงแม้ว่าจะ เคยอยู่กับวงเก่านะครับ แต่ก็เลือกที่จะมาอยู่กับบอสบิ๊กนะครับบอสบิ๊กก็ตอบบ่ได้นะครับให้ เอฟ ซี ตอบเองแล้วกันว่าทำไม ถึงเลือกมาอยู่กับบอสบิ๊กทั้งๆที่เป็นคนเลิงนกทาและเป็นคนหินเหล็กไฟด้วยนะครับ เราก็บอกว่าก็นั่นนะสินะครับ ล่าสุดเพจสายใยแห่งรักเพิ่นก็ออกมาโพสต์คือกันบอกว่าทำไมคนเลิงนกทา แม่คิง แม่เพนพี่บ่าวนอนนา พี่ติ๊กถึงมาอยู่ครับ บอสบิ๊กนะครับมาอยู่กับผมนะครับแฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าโอ้ยกับเพราะว่าเจ้าเนี่ยปังเจ้าเก่งซื่อสัตย์นะครับ บ่ถิ่มลูกน้องนะครับ มาอยู่แล้วก็ปังเขาก็เลยฮักเจ้าประมาณนี้ครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยที่เขาเลือกมาอยู่ก็เพราะว่าเจ้าเก่งเจ้าเนี่ยดีนะครับ บางท่านก็บอกว่าคนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าหลายคนมองเห็นขนาด ขนาดคนเลิงนกทาก็ยังรักบอสบิ๊กเลยนะครับ และภาษาอะไรกับ เอฟ ซี นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ น่าที่เข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมบอสบิ๊กถึง มีแต่คนฮัก มีแต่คนอยากมาอยู่นำ อยากมาร่วมงานประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็เพราะว่าเลาเนี่ยเก่งนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการน่ะเลาดีนะครับ เลามองการไกลนะครับ ผู้ใดมาอยู่นำเนี่ยก็มีแต่เจริญนะครับ ได้เงินได้คำ สร้างรายได้ ส่งให้พ่อให้แม่ แล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถกัน ใช้หนี้ใช้สิน ช่วยครอบครัว พัฒนาตัวเอง มีแต่ชื่อเสียง มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นครับพี่น้องนะครับ ก็เลยมีแต่คนอยากมาอยู่นำนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ